สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ ดอกไม้จากกระดาษ จำจากกระดาษ เอ สี่ นะคะ ที่เราตัดมาเป็นเส้นเล็กๆอย่างนี้ นะคะ แล้วก็เราจะทำจากวันนี้เราจะทำจากหวี ก็คือหวีตัวนี้เนาะ ทีนี้ก็ อุปกรณ์ก็มีกรรไกร กาว แล้วก็ ไม้ตัวนี้ ไม้ที่เราไว้สำหรับหมุน แล้วก็ตัวนี้ด้วย อ่า เรามาเริ่มทำกันเลยเนาะ อ่า เรามา แรกเราก็ทำเป็นอย่างนี้ เพื่อจะได้คล้องมันได้ แล้วก็เอาไปอย่างนี้ แล้วก็ มาอย่าง อย่างนี้ ไปเรื่อยๆนะคะ จนจบ อ่า เราเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็ กาวทาเลยค่ะ กาวทา แล้วก็ ทีนี้เราก็ค่อยๆเอาออกจากหวี ได้แล้ว มันจะได้ลักษณะอย่างนี้ ทีนี้เราก็มา เอาอันนี้ไว้ตรงกลาง แล้วก็บีบอย่างนี้ เข้าไป แล้วก็บีบ ตรงหัวมัน ตรงนี้ อ่า ได้แล้ว มานี้เนาะ อ่า ก็วางไว้ก่อน ทีนี้เราก็มาทำอีกชิ้นหนึ่ง อย่างนี้ ก็ บีบมันบีบ บีบมันไว้ด้วยเนาะ แล้วก็ เอาตัวนี้มา อ่าแล้วก็ทำ ใส่ตรงที่เราวัดไอ้เป็นรูที่วัด จากนี้แหละค่ะเป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็จับออกมา ก็ติดกาวเหมือนเดิม ทีนี้เรามา บิดอย่างนี้ อย่างนี้ก็คือเอาตัวนี้ไว้กลาง ทีนี้เราก็ มาใส่ตรงกลาง อย่างนี้ อ่าได้แล้ว ทีนี้ หลังจากนั้นเราก็ ถ้าเข้าตรงจุดนี้ แล้วก็จะเอาอีกเส้นหนึ่งที่เรา ตัดมา มารอบ นี่ ไปเอ หมุนจนจบนะคะ หมุนจนจบ พอนั้นแหละพอจบแล้ว ก็ทากาวแล้วก็ติด เส้นส่วนนี้แล้วก็ตัดทิ้ง ทิ้งอ่า นี้ก็ได้แล้ว ประมาณนี้เนาะ พอเราทำให้ได้ หกชิ้นแล้วก็ทำแบบเดียวกันเนี่ยให้ได้หกชิ้น อ่า ได้แล้วหกชิ้น เราก็มาประกอบกันเลย เสียบไว้ แล้วก็ รอจนให้มันรู้สึกว่ามันพอหมาดๆนะ รู้สึกว่ามันพอหมาดๆเนาะ เราก็ เกสร ถ้าเราอยากได้สั้นเราก็ตัดออกอะไรยาวๆแล้วแต่ชอบเนาะ ยาวสั้น ก็มีเกสรมา พอมันหมาดได้ที่แล้ว พอเราที่จะ บิดมันได้แล้วเนาะ แล้วก็ แล้วก็ บิดมันขึ้นมาประมาณนี้ อันนี้ยังไม่หมาดพอนะคะ ก็เอา อย่างนี้ก็ได้อะไรก็ได้ที่มันเป็นหลุม เอาเกสรมา ทากาวแล้วก็เอาลง ใส่ เราทำจน อ่า ก็คือเรา ทำให้มัน อ่า ให้มันได้ อ่า แบบเหมือนดอกไม้กำลังจะบานนะคะ เนาะ อันนี้มัน มันยังหมาดไม่พอ อ่ะ ทีนี้เราก็พยายามเอามันลงอย่างนี้ พอมันหมาดพอมันจะอยู่ตัวของมัน พอมันแห้งเสร็จ อ่า มันก็จะได้ลักษณะอย่างนี้ นะ แล้วก็เอาใส่แกกัน หรืออะไรก็ได้ที่ชอบ ทำ ทำเยอะๆแล้วแต่งเป็นต้น อ่า ดอกไม้ ต้นไม้ ต้น อ่า บอนไซอย่างนี้ได้ค่ะ เนาะ อันนี้ก็ เสร็จแล้วค่ะ เป็นดอกไม้แบบนี้ เนาะ อ่า ขอบคุณที่รับชมและติด เอ่อ กดติดตามแล้วก็ อ่า กดไลค์นะคะ อ่า คลิปหน้ามีอะไรนั้นเรามา อ่า ตามกันเลยนะคะ อ่า วันนี้มีแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ